สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แอดก็ จะมานำเสนอเนาะแพลตฟอร์มหนึ่งหรือโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้สำหรับการ เรียนนะครับ การทำงานนะครับ เวลาประชุมอะไรเงี้ยนะครับ จะอารมณ์เหมือนพวก Zoom หรือ Google Meet ที่เราเคยใช้กันเลยนะครับ แต่นี่มันพิเศษกว่าก็คือ มันจะแบบมีความแบบจริงมากกว่า เหมือนได้แบบไปนั่งนั่งเรียนในห้องเรียนจริง ๆ ได้ไปทำงานใน ที่ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยครับอืมซึ่งอันนี้ทางเพจก็จะใช้ตัวโปรแกรมที่ที่เรียกว่า Gather นะ ไม่แน่ใจว่า มีท่านไหนเคยใช้หรือยังนะครับอืมก็คือใช้ในในการสอนของทางเพจด้วยนะครับก็อันดับแรกเนี่ยไอตัวโปรแกรมเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องอติดตั้งโปรแกรมอะไรมาเลยนะครับ ก็เพียงแค่กดตามลิงก์นะครับที่ได้รับมานะครับจาก host ของห้องนะหรือหรือเจ้าของของห้องนั่นเองนะครับ แล้วกดลิงก์มาเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยมันก็จะถามขอ access นะครับ พวกไมค์พวกกล้องของเราเนาะก็กด allow ไปนะ ก็คือยอมรับนั่นเอง นะครับ แล้วก็ห้องไหนที่เป็นอ่า private room เนี่ย มันก็จะถามถึง password เนาะ ก็ถ้าได้รับ password มาก็ใส่เข้าไปครับ แล้วกด submit โอเค อันนี้คือเราเข้าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วมันจะโผล่มาหน้าให้เราแต่งสามารถแต่ง แต่งตัวละครของเราเองได้นะนะครับ นี่ก็แล้วแต่เราอยากแต่งไปแบบไหนนะครับ ก็ เนี่ยมันทำได้หมดเลยตั้งแต่หน้านะ หน้าโกลมายังไง สีผิวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเล่นดูได้ นะครับเดี๋ยวผมแต่งแบบเร็วๆแล้วกันนะ สมมติเป็นแบบนี้นะครับทำค่า default มัน แล้วกด next step ต่อเลย ต่อมาก็ให้เราตั้งชื่อครับเนาะว่าถ้าไปอยู่ในโปรแกรมแล้วเนี่ยเราจะชื่อว่าอะไรนะครับ เวลา display show เนาะ สมมติผมชื่อ อ่ะชื่อ mix ตามนี้นะครับ กด finish ต่อมาเนี่ยครับมันก็จะเข้าให้เราแบบตั้งค่าเนาะว่าอ่ะกล้องของเราไมค์ของเรา แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ จะให้ออกทางไหนบ้างนะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าขึ้นอยู่ว่ากล้องแต่ละท่านนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองกดเลือกดูได้นะ อันนี้ก็พยายามเลือกให้ดีๆนะครับ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเปลี่ยนยากนะ <laughs> แอดพูดเลยนะครับ แล้วก็วิธีการสังเกตเนาะว่า ไมค์เราใช้ได้ไหมเนี่ยก็สังเกตตรงนี้เห็นไหม ถ้าไมค์เรามีเสียงเข้าเนี่ยครับ มันก็จะมี ระดับเลเวลของเสียงเนี่ยเหมือนที่ผม พูดอยู่ตอนนี้ครับเห็นไหมถ้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กด join the gathering เลยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น intro เนาะสอนวิธีการใช้งานของเราครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกท่านลองคิดว่าไอตัว Gather เนี่ยครับมันคล้ายๆกับเกมสมัยก่อนที่เราเล่นเลยนะครับ ก็คือเรามีตัวละครของเราเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวลูกศรขึ้นลงซ้ายล่างนะ เพื่อที่จะเคลื่อนที่นั่นเองเห็นไหมครับ ผมกดเดินขึ้นเดินลงซ้ายล่างเห็นไหมครับ ต่อมานะครับเขาก็สอนวิธีการอ่าเนี่ยเราสามารถเปิดปิดไมค์ได้นะ โดยที่ไมค์นะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้นี่ครับมันเหมือนเป็นช่องอ่า ช่องของวิดีโอของเราเนาะ ถ้ากดตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการปิดเห็นไหมครับ เราจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ อันนี้คือเราปิดไมค์อยู่นะครับ ถ้าอยากเปิดไมค์ก็กดเปิดไมค์นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือการเปิดปิดกล้องเนาะ ก็อยากถ้าตรงนี้ครับคือเปิดกล้องอยู่นะ ถ้ากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือจะเป็นการปิดกล้องนั่นเองครับนี่คือวิธีการง่ายๆนะ โอเค ต่อมานี้เขาจะสอนว่าอ่ะเราสามารถไปมี interact นะครับ หรือว่าไปกระทำปฏิบัติกับสิ่งของที่อยู่ในตัวโลกของ Gather ได้เหมือนกันนะนะครับ โดยที่เราเดินไปเราเดินไปเข้าใกล้กับสิ่งของนั้นนะครับ แล้วกดปุ่ม X นั่นเองนะครับที่อย่างตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเอกสารอะไรเนาะให้เราอ่านได้อะไรเงี้ยครับนี้เขาบอกว่าเราพร้อมแล้วสำหรับการเข้านะครับ อันนี้เป็นของทางเพจเนาะก็เลยเป็นชื่อว่าห้องของ Data Cookie Auditorium นะครับ ก็เดินไปเลยต้องบอกว่านี้ผมแนะนำนะสำหรับท่านไหนที่แบบทำงาน work from home อย่างเงี้ยแบบแอดเนี่ยทำงานมาเกือบสี่ห้าเดือนแล้วครับ ก็ก็อาจจะมีเบื่อบ้างนะครับแต่ถ้าแบบมาทำงานนะครับ ในออนไลน์ผ่านเนี่ย ผมว่ามันก็ได้ได้ feel ของการทำงานแบบเป็นนั่งออฟฟิศจริงๆเหมือนกันนะเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นห้องนะครับที่ทางเพจสร้างไว้นะครับสำหรับไว้จัดสัมมนาออนไลน์เนาะซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปออนไลน์นะก็ฝากท่านไหนท่านไหนที่สนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราก็สามารถกดเดินไปดูในแต่ละห้องของเราได้เลยนะครับ ที่ทางเพจสร้างไว้นะครับเห็นไหมครับ อย่างตรงนี้มีปุ่ม X เนาะลองกดไปนี่ครับมันก็จะขึ้นอ่ะอย่างที่ผมใส่เว็บไซต์ของเพจไว้นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้เห็นไหมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสังเกตนะครับ เห็นไหมอ่าพอผมเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าจอโผล่ขึ้นนะครับ หน้าจอนี้คืออะไรหน้าจอนี้คือบอกว่าอ่ามีใครอยู่กับเราบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของมีแอดมินคนหนึ่งเนาะชื่อว่าแอดคุกกี้เนี่ยเขา standby อยู่นะครับ แล้วเขาก็ปิดไมค์ไหมมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะแล้วแอดคุกกี้เนี่ยเขาก็มีการ share screen ตามนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูของเขาได้นะว่าเขา share screen อะไรก็กดไปตรงนี้เลยครับอ่ะเห็นไหมครับพอกดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่ะเขากำลัง share screen อะไรอยู่พูดง่ายก็คือเราสามารถเรียนหรือดูคนที่เขา share screen เนี่ยว่าเขาทำอะไรได้ผ่านตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะถ้าอยากดูแล้วก็กดปิดตรงนี้ไป แล้วผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนจริงมากก็เพราะว่าถ้าสมมุติเราเดินออกห่างจากคนคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในห้องเนี่ย เราจะเวลาเราพูดใส่กันอะไรเงี้ยครับ เราจะไม่ได้ยินนะ ดังนั้นเวลามาอยู่ห้องเนี่ยครับเวลาจะพูดกับใครเนี่ยต้องพยายามเดินเดินไปใกล้ๆนะครับ เพื่อที่จะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่องนะครับ ได้ยินเขาด้วยแล้วเขาก็ได้ยินเราด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือกรณีแรกของแอดนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เราอยากให้พูดแบบเอ่อทั้งห้องได้ยินเนาะไม่ว่าใครอยู่ตรงจุดไหนครับ ต้องมาเดินตรงนี้นะครับมาอยู่จุดสีส้มนะครับ ที่แอดอ่ายืนอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ อ่ะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า you have step นะครับ ก็คือคุณอยู่ตรง spotlight ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ spotlight นะ ก็คือเวลาเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยครับ ทุกคนที่อยู่ในห้องก็จะยิน ไม่ใช่แค่แอดเองนะ ทุกคนที่อยู่ในห้องเลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบอยากจะมาคุยหรืออะไรเงี้ยครับ หรือจะเรียกแอดเนาะ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นนี้เป็นอ่าแอดก็จำลองว่าเป็นห้องสัมมนาเนาะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีห้องแยกไปอีกนะครับเห็นไหมอ่ะเป็นห้องประชุมแยกไปนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ประชุมกันให้อ่าทำงานเป็นกลุ่มอะเนาะ สามารถกด X เพื่อ interact กับตัว whiteboard ได้นะครับ เวลาเราอยากจะแชร์ไอเดียอะไร อยากจะเสนอความคิดอะไรเนี่ย ก็สามารถมาทำในนี้ได้นะครับอ่ะแล้วเราก็ในนี้ก็จะมีระบบแชทด้วยนะครับ ซึ่งการแชทเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะ ด้านซ้ายนะครับ ผมก็กดมาตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะ เวลาพิมพ์เนี่ยต้องเลือกก่อนนะว่า ตรงเนี้ยครับ to ก็คือจะพิมพ์ให้ใครนะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น everyone นะ ก็คือทุกคนก็จะมองเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์แบบ nearby เนี่ยแปลว่าถ้าตอนนั้นน่ะเราไปยืนอยู่ใกล้ใคร คนนั้นก็จะมองเห็นนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่เห็นทุกคนนะเนาะแนะนำให้เลือกเป็น everyone ก่อนนะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับอยากพิมพ์อะไรไป สวัสดีครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งแชทไปนะสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการ share screen เนาะ สมมติอ่ะเราคุยงานกันแล้วเราอยากจะแชร์ไอเดียแชร์สกรีนของเราเนี่ยครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะจะมีขึ้นคำว่า screen share แล้วก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะถามเรานะว่าจะแชร์ตรงไหนนะ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น Windows นะ แล้วกดแชร์ไปเนี่ยเพียงเท่านี้ครับ เห็นไหมหน้าจอของเราอ่ะก็จะเป็นการ share screen แล้วนะครับ ทีเนี้ยใครก็ตามนะครับที่ที่อยู่ใกล้เราหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาจิ้มนะครับ เพื่อดูหน้าจอของเราได้นั่นเอง ก็หวังว่าทุกท่านก็น่าจะพอเห็นนะครับ แพลตฟอร์มนี้ว่ามีประโยชน์ยังไงเนาะ <laughs> ผมก็แนะนำเหมือนกัน ถ้าท่านไหนที่แบบอยากจะเปลี่ยนนะครับ บรรยากาศในการทำงาน work from home แบบเดิมๆเนี่ยให้มันแบบอ่ะดูสมจริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนนี่นะที่สมัครเรียนคอร์สสัมมนาออนไลน์กับทางเพจไปก็ไว้เจอกันนะครับ